ชายใดฝันเห็นเต้านมของหญิงสาว หรือได้จับต้องลูบคลำจะได้ลาภทางการเสี่ยงโชค หรือหญิงจะเป็นผู้นำโชคลาภมาให้นะคะ ถ้าฝันเห็นเต้านมของหญิงชรา แสดงว่าหญิงชรานำโชคมาให้คุณค่ะ มีลาภลอยแต่ไม่มากนัก เลขเสี่ยงโชคนะคะ 08 88 78 278 288 208 ค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมินนะคะ รบกวนเข้าไป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อส่งเสริมการทำงานของแอดมินให้แอดมินมีแรงในการหาคลิป อัดคลิป ทำนายฝันมาให้ดูนะคะ รบกวนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ